สวัสดีครับเด็กๆณัฐพัฒน์นวลแดงมาหรือยัง ณัฐพัฒน์นวลแดงมายัง ยกมือฉายไฟหน่อย ณัฐพัฒน์นวลแดง
ในกอง
น้องกาฟิล มาแล้ว อัมภัยฉิมกมล
แล้ว
ยกมือหน่อย <laughs> มันต้องอายลูกอายทำไมอ่ะอายทำไมอ่ะ เดี๋ยวน้องเตชินสมยังไม่มา เดี๋ยววันนี้ครูพยับจะมาสอนเกี่ยวกับ ชื่อเรื่องว่าหนูน้อยตาวิเศษ ครูพยับส่งวิดีโอไปให้ไหนใครได้ดูแล้วบ้าง ใครได้ดูแล้วบ้าง ได้ดูยัง
ยัง
อัมภัยยังไม่ได้ดู ณัฐพัฒน์ดูรู้ยัง ดูยัง
ครูยังไม่ส่งให้หนูนะ
อะไรมันก็ไล่ไปเลย
เหรอ
ได้
2XL 3XL 4XL ตัวไหนพอดีก็เอาตัวนั้น
วันนี้ครูพยับจะมีมันมีเพลงอยู่ มีชื่อเพลง หนูน้อยตาวิเศษ ให้ร้องตามครูนะ แล้วก็เดี๋ยวครูพยับจะมีท่าทางประกอบด้วย แน่อย่าทิ้งขยะ
น้องร้อง
ตาวิเศษเห็นนะ ไหนไม่ได้ยินเสียงกาฟิลเลย ตาวิเศษเห็นนะ เอาต่อไปครูยับจะสอนให้ทำท่าประกอบนะลูก
ครับ
ทำมือแบบนี้ทำมือ
เน็ตมันทำไมของคุณครูมันสะดุดจังอะ
เอาก็เน็ตหนูสนุกนะ หรือเน็ตครู เปรี้ยวเห็นครูชัดเจนไหมอ่ะ เปรี้ยวไม่เห็นกระตุกเลย
ไม่รู้อ่ะของคนอื่นมัน จะ
เหรอ เอาต่อไปทำมือแบบนี้ ทำมือแบบนี้ แน่แน่อย่าทิ้งขยะ แน่แน่อย่าทิ้งขยะ เออเก่งมาก ทำตาแบบนี้ด้วย ตาวิเศษเห็นนะ เอาแบบนี้ก็ได้ ตาวิเศษเห็นนะ
ไม่เสียนะ
โอเค ทีนี้เรามาร้องพร้อมกันนะ แล้วก็ทำมือด้วย ทำท่าประกอบด้วย แน่แน่อย่าทิ้งขยะ แน่แน่อย่าทิ้งขยะ
แน่แน่อย่าทิ้ง
ตาวิเศษเห็นนะ
แน่แน่อย่าทิ้ง
ตาวิเศษเห็นนะ
ตาวิเศษ
โอเค ทีนี้ครูพยับมีคำถามในเพลงด้วย ตาวิเศษที่ว่านี่คือตาวิเศษของใคร ตาวิเศษของใคร
ไม่รู้
ตาของใคร ตาของใครเอ่
ไม่รู้
ย ตาของคนรอบข้าง แล้วก็ตาของเราด้วย เพราะเราเป็นคนทิ้งเรารู้ตัวเราดีว่าเราเป็นคนทิ้งขยะใช่ไหม โอเค เรามาเริ่มเนื้อหากันดีกว่า เนื้อหาของครูก็คือขยะ ขยะหมายถึง สิ่งที่เราใช้แล้ว แล้วเราเอามาใช้ต่อไม่ได้ ใช้ใหม่ไม่ได้ เราก็ต้องเอาไปทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง เป็นขยะมูลฝอยของเรา ที่บ้านของกาฟิล ที่บ้านของกาฟิลเอาขยะไปทิ้งตรงไหน
ก็มันจะมีถังขยะสีฟ้า
เอาถังขยะสีฟ้าอยู่ เดี๋ยวครูจะสอนต่อนะว่าถังขยะสีฟ้าคืออะไร น้องเปรี้ยว น้องเปรี้ยวที่บ้านน้องเปรี้ยว เอาถังขยะเอาขยะไปทิ้งตรงไหน
อะ
เอาขยะไปทิ้งตรงไหน ถังขยะที่บ้านสีอะไรลูก
ที่บ้านไม่มีนะ
ไม่มี เราไปทิ้งตรงไหนอะ
ก็เขา
เผา <laughs> นึกว่าหน้าบ้านมีถังขยะ
ไม่มี
โอเค ก็เผาก็เป็นการกำจัดขยะอย่างหนึ่งเนาะ ต่อไปครูจะสอนเรื่องประเภทของขยะ เดี๋ยวเราจะรู้แล้วว่าถังขยะสีน้ำเงินหน้าบ้านโก้จะไว้ทิ้งอะไรนะ ขยะชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นแรกก็คือ นี่เลย ขยะเปียก หนึ่งคือขยะเปียก ถังสี
ขยะเปียก
เขียว ถังสีเขียวนะครับ ถังขยะเปียกทิ้งอะไรบ้าง
เปียก
ก็ได้แก่ ใบตอง ห่อขนมต้ม ทิ้งเศษอาหาร ทิ้งอะไรอีก ขยะเปียกมีอะไรอีก มีอะไรอีก คิดดิ ที่มันเปียกเปียก ที่มันเปียกเปียก เปลือกกล้วย อะไรอีกลูก ขยะเปียก เปลือกไข่ เปลือกไข่ก็เป็นเศษอาหารเนาะ เอาต่อไป ถังขยะถังที่สอง เป็นถังขยะสีน้ำเงิน เหมือนกับหน้าบ้านโก้ไหม
ครับ
ครับถังขยะ
แต่ของหนูมันมีฝาปิดแบบนี้
ไม่มีฝาปิดใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นถังกลม
เวลาฝนตกก็เปียกหมดอ่ะนะ ถังขยะสีน้ำเงินคือขยะทั่วไป ขยะทั่วไปมีไว้สำหรับทิ้ง ถุงพลาสติก
ทิ้งอะไรก็ได้
ที่ใช้ไม่ได้ ที่ใช้ไม่ได้แล้ว ทิ้งอะไรก็ไปทิ้งอะไร
เอาไว้ทิ้ง อะไรนะ พวกของในครัวเป็นถ้วยโฟม
อ๋อถ้วยโฟม อะไรอีกเอ่ย อะไรอีก
ไข่เปลือกไข่
เปลือกไข่เปลือกไข่ต่อไปต้องทิ้งขยะสีเขียวนะลูก ขยะเปียกแต่ที่บ้านไม่มีใช่ไหม
ไม่มีมีถังเดียว
มีถังเดียวโอเคถ้ามีถังเดียวเดี๋ยวเราจะมาดูขยะต่อไปว่า เราเอาไปใช้อะไรได้บ้างอีกขยะที่ว่าหนูไปทิ้งสีน้ำเงินทั่วไปเมื่อกี้นะ ต่อไปขยะสีเหลืองขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่เราสามารถเอาไปใช้ใหม่ได้ อย่างเช่นถุงพลาสติกอันใหญ่ๆอย่างเราไปซื้อของมาเราสามารถเอาถุงพลาสติกกลับมาใช้ใหม่ได้ ขวดน้ำ ไปไหนที่บ้านใครกรอกน้ำบ้าง กรอกน้ำเอง
วัน
บ้านหนูกรอกน้ำกรอกน้ำ คือเป็นการนำกลับมาใช้ใหม่คือขยะรีไซเคิลนะครับ อย่างสมมติว่าถ้าหนู กรอกน้ำเสร็จแล้วเอ๊ะมันนานเกินไปแล้วหนูเอาขวดไปทิ้งใช่ไหมเดี๋ยวทางเทศบาลก็จะเอาขวดของหนูอะไปหลอมแล้วก็ทำขวดใหม่ขึ้นมา หรือไม่ถ้าเป็นขวดแก้วขวดเฮลูบอยหนูก็สามารถใช้ได้ตลอด แต่ว่าหนูต้องเอามาล้างให้เรียบร้อยแล้วก็มาใช้ใหม่นะ ต่อไปขยะสุดท้ายเป็นขยะสี อะไรเอ่ย
แดง
สีแดง
ขยะอันตราย
ขยะอันตรายถูกต้องขยะอันตรายขยะอันตรายเอาไว้สำหรับทิ้ง สารเคมีต่างๆถ่านนาฬิกา ถ่านไฟฉาย หลอดไฟ หรือพัดลมหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่ว่าเราไม่ใช้แล้วอ่ะเราสามารถเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ได้ เนื่องจากว่า ทางเทศบาลจะเก็บไปแล้วก็จะไปกำจัดแบบที่ถูกวิธีนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาไว้ก็จะเป็นสารเคมีสารพิษอย่างที่บ้านทำนาใช้ยาฆ่าแมลงหรือเปล่า
ของหนูใช้
ใช้ใช่ไหม ใช้ยาฆ่าแมลงอย่างเงี้ยอย่างขวดยาฆ่าแมลงเนี่ยเราก็ควรทิ้งไว้ในขยะอันตรายเพื่อที่ว่าทางเทศบาลเขาจะได้ไปทำลายแบบถูกวิธีเพราะว่าถ้าเราเอา กระปุกสารเคมีกระปุกยาฆ่าหญ้าหรือยาฆ่าแมลงเนี่ยไปเผาใช่ไหมมันก็จะเกิดควันพิษขึ้นมา แล้วใครสูดดมเข้าไป
เรา
เราสูดดมเข้าไปมันก็จะเป็นอันตรายต่อเรานะครับ ยะถ้ายะเข้าดูแล้วยะแคปหน้าจอไว้
แคปแล้วแคปแล้ว
อ้าวจบแล้วประเภทของขยะ ทีนี้ ครูจะมาพูดถึงประโยชน์และโทษของขยะจะประโยชน์หรือโทษก่อนดี
ไม่รู้
เอาโทษหรือประโยชน์ดีขยะ ยังไงเปรี้ยว จะเรียนโทษหรือประโยชน์ก่อนดี
อะไรประโยชน์เหรอ
เอาประโยชน์นะโอเคประโยชน์ของขยะแถวบ้านมีคนเก็บขยะไหม มีคนเก็บขยะไหม
บ้านหนูมี บ้านหนูมี
มีใช่ไหมคนเก็บขยะนะ เพราะว่าเราเอาขยะตัวเนี้ยไป ขาย ได้เงิน หรือบางทีขยะบางทีประโยชน์ของมันก็คืออย่างสมมุติว่าเปลือกไข่ เศษอาหาร เราไปทำอะไรเอ่ยใครพอรู้บ้าง เศษใบไม้ เราไปกองรวมๆหมักๆกันเขาเรียกว่าทำอะไรนะ ทำอะไร ทำปุ๋ยหมัก ที่บ้านมีปุ๋ยหมักไหมใครทำปุ๋ยหมักบ้างที่บ้านใครทำปุ๋ยหมักเองบ้าง
บ้านหนูไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำปุ๋ยหมักใช่ไหมที่แบบประมาณว่าเอากองฟางเอาเศษใบไม้มากองกองกองรวมกันแล้วก็เศษอาหารไปทิ้งรวมกัน แล้วต่อไปก็จะเกิดเป็นปุ๋ยเอาไว้ไปปลูกต้นไม้ได้นี่คือประโยชน์ของขยะอย่างที่หนึ่งแล้วนะ อย่างที่สองคือขายใช่ไหม ต่อไปอย่างที่สามคือประดิษฐ์ของเล่น ถ้าใครได้ดูวิดีโอที่ครูพยับส่งให้นะ เขาจะเอา ขวดน้ำ ทำเป็นรถเห็นไหม ขวดน้ำทำเป็นรถแล้วก็ทำที่จูงลาก เป็นประโยชน์ของขยะ เคยเห็นคนเก็บขยะรวยไหมอ่ะ เคยเห็นในทีวีไหม ที่เขาเก็บเงินไว้เยอะๆ เอาไว้วันหลังครูพยับจะส่งวิดีโอให้ดูนะในเรื่องการขายขยะนะเพราะเดี๋ยวนี้ราคาแพงมาก เอาต่อไปโทษของขยะ ขยะมีโทษอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดู อย่างที่หนึ่งโทษของขยะก็คือ ถ้าเราไปเดินเหยียบใส่เศษแก้วเศษตะปูเป็นยังไง เป็นยังไงเอ่ย
แผลแผลแผล
เป็นไรเป็นไรโต๊ะเป็นไงถ้าไปเหยียบตะปูเป็นไง
เป็น เป็นอันตราย
เป็นอันตรายเป็นแผลเลือดออกแล้วก็ทำให้เราเป็นบาดทะยักถึงตายได้นะครับ
เลือดออก
อย่างสมมติว่า นอกจากเศษแก้วเศษตะปูแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเป็น สมมติว่าเป็นอันนี้ล่ะเป็นกองขยะใหญ่ๆ แล้วก็มีเศษใบไม้มีเศษไม้เยอะๆแต่ถ้างูไปอยู่อ่ะ เป็นไงอันตรายไหม อันตรายไหมกลัวไหมไหนใครกลัวงูบ้าง ไหนใครกลัวงูบ้าง ยกมือ
กลัวงูเปล่า
ฮะ
กลัวงูไหม
กลัวงูเปล่า
กลัวครับ
แหมกลัวงูแล้วครูพยับก็กลัว <laughs> เพราะว่าถ้าสมมติว่างูกัดเราเนี่ยแล้วเราไปโรงพยาบาลไม่ทันเนี่ย ก็ถึงตายได้นะ แล้วถ้าสมมติว่า เราโดนงูกัดแล้วเราไปโรงพยาบาลแต่เราไม่รู้จักงูว่างูที่กัดเราอ่ะคืองูเห่างูจงอางหรืองูอะไรหมอก็จะรักษาเราไม่ได้นะ อันตรายมากเลยงู นอกจากงูแล้วมีอะไรอีกเวลาขยะเยอะๆมีอะไรอีก ชอบมากัดเราตอนกลางคืนตอนค่ำๆกลางวันน่ะ อะไรเอ่ย
บินได้ด้วย
บินได้บินได้บินได้ชอบมากัดเราอะไร อะไรอะไร
ดูดเลือด
เปรี้ยวอะไรตอบมา
ยุงเหรอคะ
ยุงเก่งมากยุง ยุงยุงยุง
ยอด
ยุงทำให้เกิดไข้เลือดออกได้ ทำให้เราเป็นไข้เลือดออกพอเราเป็นไข้เลือดออกปุ๊บเราก็จะไปมีไข้ขึ้นสูง พอยุงมากัดเราเราเป็นไข้เลือดออก แล้วถ้ายุงไปกัดครอบครัวเราไปกัดคุณพ่อไปกัดคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นไข้เลือดออกทีนี้เราก็จะไม่สบายกันทั้งบ้านเลย อันตรายไหม อันตรายสาเหตุมาจากขยะทั้งนั้นเลย เป็นไง ประโยชน์โทษขยะ ฉะนั้นทางที่ดีที่สุดเราก็ควรแยกขยะให้มันถูกต้องถูกวิธีทีนี้ครูพยับจะมาสรุปนะจะถามนะว่า ขยะสีเขียว ทิ้งอะไร ตอบคนละหนึ่งข้อ
ทิ้ง ขยะ
มีอะไรเอ่ยขยะเปียกอะทิ้งอะไร
ทิ้งเปลือกไข่
ทิ้งเปลือกไข่เอาเปรี้ยวทิ้งอะไร
ใบตอง
อ้าวทิ้งใบตองเก่งมากต่อไปขยะสีน้ำเงินขยะทั่วไปทิ้งอะไร
ทิ้ง
แก้วน้
ทิ้งแก้วน้ำอ้าวโก้ทิ้งอะไร
ทิ้งถ้วย
เอาทิ้งถ้วยโฟมได้ต่อไปขยะรีไซเคิลทิ้งอะไรลงไปบ้าง
ทิ้งขวดน้ำ
อะไรนะลูก
ขวดน้ำ
ขวดน้ำเก่งมาก เปรี้ยว
ำแก้ว
แก้วสามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้ต่อไปขยะอันตรายทิ้งอะไรบ้างครับ
ยาฆ่าแมลง
ทิ้งไม่ใช่ทิ้งยาฆ่าแมลงทิ้งขวดยาฆ่าแมลง ยาฆ่าแมลงเอาไปใช้ก่อน เอาที่เปรี้ยวทิ้งเลย
อะ
ฮะ
ทิ้ง อะไร
ทิ้งอะไร
ทิ้ง อะไรอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะ ที่เอาไว้ใส่นาฬิกาอะไรนะ ฮะ
ทิ้งอะไรอ่ะทิ้ง
ที่มันเป็นอันตรายอ่ะ
แล้วก็ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะอีกอย่างนึงอ่ะ
หลอดไฟ หลอดไฟถ่านไฟฉายถ่านนาฬิกา
ฮะ
ถ่านไฟฉายถ่านนาฬิกา
สายไปฉายเหรอ
ใช่ มันเป็นสารเคมีอยู่ข้างในไง เอาทีนี้ครูจะให้ดูแบบฝึกหัดพี่เอาส่งแบบฝึกหัดมาให้ครูแล้วใช่ไหมล่ะ เสร็จแล้วละสิ ก็ไหนสมุดแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปอะลูก
แบบฝึกหัด
เล่มสีชมพูอ่ะ
สีชมพู แป๊บนึงนะคะคุณครู
ครับ วันนั้นเปรี้ยวได้ทำเหมือนที่ครูให้ทำปะ ได้ระบายสีถูกต้องไหมน่ะ รอน้องโก้ก่อน งั้นเดี๋ยวครูจะอธิบายแล้วก็เดี๋ยวให้เปรี้ยวไปทำเล่มสีชมพูนะ
อ่า
สีน้ำเงินเสร็จแล้ว หนาปึ๊กเลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ดูว่า แบบฝึกหัดที่ครูให้ทำยังไงบ้าง
ไหน ไปหาบ้านเลย ไม่มีบ้านเลย
นี่ครูมีขยะด้วย
คุณครูต้องถามแม่อะเพราะว่าแม่เป็นคนเก็บ
เอาแม่เป็นคนเก็บ เอาไม่เป็นไร งั้นครูจะสอนวิธีการทำแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนถ่ายภาพส่งมาให้ครูทาง Facebook ก็ได้เนาะ โอเคไหม เดี๋ยวครูจะสอนวิธีการทำนะ วิธีการทำก็คือแบบฝึกหัดที่1หน้าตาเป็นแบบนี้ ครูจะถามว่าให้นักเรียนลากเส้นและระบายสีถังขยะตามที่ครูกำหนดได้อย่างถูกต้อง นี่ขยะทั่วไป ขยะทั่วไปสีอะไร ขยะทั่วไปสีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเก่งมาก หนูก็ระบายสีน้ำเงินทั้งฝา แล้วก็ตัวของถังขยะนะ โอเค ที่1เสร็จแล้ว แบบฝึกหัดที่2ถังขยะ เปียกหรือขยะอินทรีย์สีอะไร
เปีย เขียว
เก่งมากสีเขียวก็ทาสีเขียวให้ครบนะ ต่อไป เอาเปรี้ยวเปรี้ยวขยะสี ขยะรีไซเคิลสีอะไร
เหลือง
สีเหลืองเก่งมากลูกเก่งมาก ก็ระบายสีเหลืองนะระบายสีเหลืองนะ
คุณครูเจอแล้วอันนี้
เจอแล้ว สีฟ้าเหรอ ทำไมเป็นเล่นสีฟ้าเหรอลูกสีน้ำ
ว่าแบบฝึกหัดการจัดการเรียนออนไลน์
สีชมพูอยู่ไหนอะลูก ใช่อ่ะสุดท้ายละ ขยะอันตรายสีอะไรครับตอบพร้อมกัน
สีแดง
สีแดง
โอเคสีแดง แล้วแบบฝึกหัดสุดท้ายแบบฝึกหัดที่5หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะ นี่ มีเป็นชิ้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 นแรกหลอดไฟคนไปทิ้งตรงไหน
เรา ขยะ อันตราย
ขยะอันตรายเอาต่อไปถุงพลาสติกใช้ไม่ได้แล้ว
ใส่ขยะ รีไซเคิล
เอารีไซเคิลได้อยู่ไปขายได้อยู่เอาต่อไป นี่แอปเปิลเน่า
เป็น
กินไม่ได้
ขยะเปียก
ใครไปแอปเปิลเน่าไปขยะเปียก ต่อไป ถ่านนาฬิกาถ่านไฟฉาย ถ่านไฟฉาย
ขยะอันตราย
ใช่เปล่าเปรี้ยวถูกไหม
ใส่ขยะ
ถูกไหม
ฮะ
อัตราไปทิ้งเลยถ่านไฟฉาย <laughs> สีแดงถูกต้องนะ เนี่ยแบบฝึกหัดที่5เนี่ยครูจะให้นักเรียน ตัดเองได้ไหม ตัดเองได้ไหม
ตัดได้
ตัดได้นะถ้าตัดไม่ได้ให้ผู้ปกครองตัดนะครับพอตัดเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นชิ้นเล็กๆนี่แบบนี้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ นี่เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร เศษอาหาร
นั้น ใช่ค่ะ
เศษอาหาร เศษอาหารเราไปทิ้งสีอะไรนะ เศษอาหารทิ้งอะไรนะ
สีเหลือง
สีเหลืองรีไซเคิล เศษอาหาร เปรี้ยวช่วยน้องหน่อย
ฟ้า
อ้าว
สีฟ้า
เก่งมาก ใช่เปล่าใช่เปล่า เอาต่อไปครูถามมาอีกอัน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 หนึ่ง เอานี้ดีกว่าเอาหลอดไฟเอา หลอดไฟทิ้งสีอะไร
สี สีแดง
สีแดง ทีนี้หนูก็มาเปิดย้อนหลังนะ ถังขยะสีแดงของหนูเนี่ย ขยะสีแดงขยะอันตรายเนี่ย หนูก็เอาที่หนูตัดแล้วเนี่ย ติดกาวแล้วก็มาติดตรงนี้ ติดตรงถังขยะทับไปเลยนะโอเคไหม เดี๋ยวถ้าหนูทำเสร็จแล้วอ่ะหนูถ่ายรูปส่งมาให้ครูนะ หรือถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ให้ พิมพ์มาถามครูหรือโทรมาถามได้นะตามที่ในกลุ่มนะ โอเคไหม
ครับ
แบบฝึกหัดอันไหนที่หนูทำไม่ได้นะให้หนูไปดูใน Facebook นะ ที่ครูส่งให้บ่อยๆอ่ะ ใน Facebook อ่ะว่าวิธีการทำวิธีการสอนคุณครูจะสอนใน Facebook เหมือนที่ครูสอนเรื่องถังขยะเลย โอเคไหม เดี๋ยวครูให้คะแนน แบบฝึกหัดละ10 คะแนนเลยนะ เดี๋ยวเกรดจะออกแล้ว ไหนมีอะไรจะถามครูไหม เรียนเสร็จแล้ว
มันจะมีอยู่อันนึงที่ผมทำไม่เป็น
เอาไหนไหนหน้าไหนมาไหนทำไม่เป็น เรื่องอะไรลูก
เดี๋ยวต้องหาแป๊บนึง
อันไหนเนาะ ผักดีมีประโยชน์เหรอ
คุณครูทำไมคุณพี่บีมไม่ได้เรียนด้วยเหรอ
พี่บีไม่มีเน็ตอะลูก
จ้า
โอ้ดีจังเลยเนาะเรียนออนไลน์อยู่บ้านเลี้ยงน้อง เจอไหม
กินไม่ได้ เดี๋ยวมันโลก หาแม่ไปหาแม่
เอางี้ไหมเดี๋ยวโก้ค่อยถ่ายรูปส่งมาถามครูไหมอ่ะ แบบฝึกหัด
ครับ
เรื่องอะไรก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้พอจำเรื่องได้ไหมล่ะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ แต่ไม่ใช่เรื่องขยะนี้ใช่ไหม
ครับ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ส่งรูปมาถามครูแล้วกันเนาะเดี๋ยวครูจะ จบการเรียนการสอนออนไลน์การแยกขยะวันนี้นะครับ มีอะไรถามไหมถามเพิ่มเติมไหม โอเคครับวันนี้จะจบการเรียนการสอนเรื่องหนูน้อยตาพิเศษเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ